มาแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงว่า น้องหมาของพี่โอ๊ตเนี่ยในกลุ่มใหญ่เนี่ยมีใครบ้างต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเยอะจริงๆเลยนะวันนี้พี่โอ๊ตนะอยากจะมาแนะนำนะครับ Box Box Family ในแต่ละตัวนะครับว่ามันเป็นใครแต่ละตัวเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับเดี๋ยวเริ่มกันตัวแรกด้วยก่อนเลยนะครับคือน้องบัดดี้นะไอ้เจ้าบัดดี้เนี่ยเป็น Golden Retriever จอมซนเลยนะนิสัยเนี่ยบอกได้เลยว่า golden สุดๆนะขี้เล่นนะครับชอบเล่นนะเล่นน้ำนะตัวเนี้ยน่ารักนะ ใครที่ชอบหมาที่นิสัยร่าเริงชอบเล่นนะครับต้องเป็นน้องบัดดี้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะฮะเป็นไซบีเรียนฮัสกี้นะครับตอนนี้ไซบีเรียนฮัสกี้ที่ร้านของพี่โอ๊ตจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับถ้าตัวสีขาวๆสี wolf grey เนี่ยตัวนี้นะครับต้องบอกว่าชื่อน้องลิซ่านะฮะน้องลิซ่าเป็นเพศเมียแล้วก็ตัวสีดำนะครับตัวนี้จะชื่อว่าไซคอบนะครับและอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโรเซ่นะครับมีทั้งไซคอบนะครับโรเซ่แล้วก็ลิซ่านะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแก๊งไซบีเรียน generation ใหม่เลือดใหม่นะครับของ Box Box Family ของเรานะครับ น้องๆก็สนุกครับเล่นกันมีความสุขฮะหน้าที่การทำงานของเขานะครับคือการนอนและให้ลูกค้ามาเกาพุงเท่านั้นนะครับเป็นการงานที่หนักมากนะครับ ร้านของเรานะครับจะมีโซนห้องแอร์นะครับแล้วก็จะมีโซนสนามหญ้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เปิดในบริเวณบ้านของผมนี่แหละครับ เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่า2ตัวนี้เป็น Standard Poodle นะครับเลียปากกัน2ตัวนี้เขารักกันมากนะครับตัวซ้ายนะครับชื่อน้องดีดี้นะครับแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อน้องว่าดาด้านะครับดีดี้กับดาด้าเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับเกิดมาด้วยกันก็ต้องบอกก่อนว่าน่ารักนะครับนะชอบไปนอนอ้อนลูกค้าอยู่บ่อยๆ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกัน ส่วนตัวต่อไปตัวนี้นะครับชื่อน้องคูมะนะครับน้องคูมะหมงของเรานะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกเอ้ยว่ายน้ำกันหน่อยนะแวบแวบแวบน้องคูมะเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างไซบีเรียนฮัสกี้กับอาคิตะอินุนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็ต้องเป็นน้องพิซซ่านะครับเป็นลาบราดอร์นะ และอีกตัวหนึ่งคือน้องจัมโบ้เจ็ตน้องจัมโบ้ก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์เช่นกันนะครับพวกเราก็อยู่ด้วยกันมา 6-7 ปีแล้วนะครับ เจ้าอ้วนตุ้ยนอนแอบแอบอยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องตัวนี้คือน้องบิงซูนะครับน้องบิงซูเนี่ยก็จะเป็นน้องสมอยสุดสวยของร้านเรานะครับชอบนอนนะฮะ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะเหมือนน้องบางแก้วนะจริงๆแล้วเขาชื่อว่าน้องแลคคูนนะครับแลคคูนก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะครึ่งอาคิตะอินุแล้วก็ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยน้องเด็กเตอร์ครับสุดหล่อประจำร้านนะครับหล่อไหม บอกเลยสาวๆติดเต็มตรึมนะตัวนี้นะว่าน้องเด็กสเตอร์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ไม่ใช่ถังแก๊สที่ไหนนะตัวซ้ายเนี่ยคือน้องแครอทนะครับนอนดีกว่าผมเหนื่อยนะฮะ น้องแครอทนะครับก็จะเป็นน้องสายพันธุ์อลาสกันมาลามิวส์นะครับก็ชอบนอนให้เกาพุงนะครับแล้วก็น่ารักครับน้องแครอทน้องแครอทเนี่ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยรักและชอบเป็นลูกรักเลยอีกตัวหนึ่งนะครับก็น้องแครอทก็เริ่มมีอายุแล้วครับ 6-7 ปีแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องยิ้มสวยของเรานะอ้ายเหนื่อยจังเลยขอนอนหลับหน่อยตัวนี้ก็ชื่อว่าน้องช็อกโก้นะฮะอยากจะพาไปดัดฟันจริงๆฟันห่างไปหน่อยนะใคร มาแซวว่านอนต่อดีกว่าน้องช็อกโก้เป็นอลาสกันมาลามิวอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งอายุก็ปาเข้าไปก็จะ10 ปีกันแล้วนะครับอยู่ด้วยกันมานานพอสมควรเลยก็ขอนอนซะหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อน้องหมีภูนะฮะน้องหมีภูก็เป็นหมาที่ใหญ่ที่สุดในครอบครัว Box Box Family แล้วนะครับเป็น Giant ซูนิโอชิตุกะนะฮะไม่ใช่ฮะเป็น Giant Alaskan Malamute นะครับมีน้ำหนักสูงสุดถึง80 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยก็ลดน้ำหนักลงมาเหลือประมาณ70แล้วนะครับน้องเขาก็ เริ่มมีอายุแล้วเช่นกันนะครับ นี่คือ Box Box Family ของผมนะขาดตกบกพร่องตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยมาเสริมทีละตัวแล้วกันแต่เนี่ยก็อยากจะให้ดูว่าเนี่ยเป็นกลุ่มของ Box Box Family เป็นกลุ่มของหมาใหญ่นะครับใครที่ชอบน้องหมานะฝากกดติดตามไปด้วยนะต้องบอกก่อนว่าเรามีน้องหมาถึง40ตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวยังไงพี่โอ๊ตจะค่อยแนะนำแต่ละตัวนะครับว่าเป็นอย่างไรยังไงก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โอ๊ตไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โอ๊ตก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย